สวัสดีครับวันนี้เราในเกม Soul Land New World วันนี้เราก็จะมาแนะนำระบบสลักว่าเราควรหาออฟอะไรที่ดีที่สุดในของแบบตำแหน่งนั้นๆแบบเราควรหาออฟอะไรในส่วนของเสื้อในส่วนของหมวกในส่วนของรองเท้าว่าแบบเราควรหาออฟอะไรที่ดีที่สุดของตำแหน่งนั้นๆเดี๋ยวนี้เราก็จะมาแนะนำกันว่าตำแหน่งนี้ควรหาออฟอะไรตำแหน่งนี้ควรหาออฟอะไรที่ดีที่สุด ที่ทำให้ damage เราแรงขึ้นแล้วก็ID เราแบบเติบโตขึ้นอะไรเงี้ยเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแนะนำกันว่าออฟไหนดีที่สุดโอเคปะไปดูเลยดีกว่า มาเรามาดูในส่วนของอุปกรณ์ในการใช้แบบสลักกันว่ามันใช้อะไรบ้างก็จะเป็นใน2อันนี้นะ2หินนี้ก็คือนี่ หินประทับอุปกรณ์แล้วก็หินประทับเครื่องประดับนี่ก็จะเป็น2หินนี้ในการใช้ในการสลัก2หินนี้หาได้จากไหนบ้างนี่ผมจะพาไปหานะก็จะมีในส่วนของนี่ dungeon กลุ่มตรงนี้นี่ถ้าเราไปลงดันพวกเนี้ยมันก็จะมีโอกาส drop หินสลักมาให้เรานะก็พยายามไปลงกันด้วยทุกสัปดาห์ก็ไปลงหามาแล้วก็จะมีในส่วนของเส้นทางเกียรติยศตรงนี้ผมก็แนะนำให้ เพื่อนๆไปหาแบบคนมาแบกในการทำ quest นะหรือว่าจะเป็นคนในกิลด์ได้ไปขอแบบ ตัวโหดๆมาช่วยแบบแบกแบบ quest อะไรพวกเนี้ยเนี่ยให้มันผ่านแล้วก็เอาแบบ แต้มพวกเนี้ยไปแลกในหินประดับนะเนี่ยตรงเนี้ยตรงร้านค้านี่ตรงนี้ซื้อขายแล้วก็จะเป็นในส่วนของ นี่ร้านค้าล่าสัตว์เห็นปะมันก็จะมีหินประทับอุปกรณ์ให้เราแลกนะก็คือเอาแต้มโทเค็นที่เราได้จาก quest เกียรติยศเนี่ยมาแลกในส่วนของหินนี้ตรงนี้นี่ก็นี่เป็นการหาอีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างโอเคเลยแล้วก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมเจหลิงกิจกรรมเจหลิงก็จะเป็นกิจกรรมที่แบบ เป็นกิจกรรมของกิลนะนี่ตรงนี้ต่อสู้เจหลิงตรงนี้นะก็ถ้าเราแบบทำแล้วเราก็จะได้แต้มมาใช่ไหมเนี่ย เราก็จะเอามาแลกในส่วนของตรงนี้นะหินประดับอุปกรณ์แต่เราต้องแบบ มียศเจหลิงในส่วนของหอกเงินก่อนนะแต่หอกเงินไม่น่าขึ้นยากหรอกเพราะว่าผมว่าคิดว่าทุกกิลเนี่ยขึ้นได้แล้วหอกเงินนะเนี่ยก็เนี่ยเอาแต้มเจหลิงเนี่ยมาสามารถมาแลกหินพวกนี้ได้นี่หินสลัก โอเคต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ นี่จะเป็นในส่วนของการลง dungeon ลับก็จะมีโอกาส drop แต่ของมันไม่ขึ้นโชว์ในนี้นะแต่มีโอกาส drop แน่นอนสำหรับในส่วนของ dungeon ลับในส่วนของหินพวกสลักอุปกรณ์อะไรพวกนี้เนี่ยจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ drop ได้ค่อนข้างดีนะก็พยายามมาลงกันด้วยเพราะว่าจะมีอาทิตย์ละ5รอบก็มาลงให้ครบกันด้วยนะตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ drop ได้ค่อนข้างดีโอเคก็น่าจะประมาณนี้แล้วก็จะต้องแบบเนี่ยพวกเรามีพวกกิจพวกนี้เนี่ยที่มันให้แลกอะไรเงี้ยเห็นป่ะเนี่ยลดราคาก็จะมีแบบกิจกรรมที่ต้องใช้โทเค็นในการแลกอะไรเงี้ยก็เนี่ยตรงเนี้ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่หาได้ค่อนข้างดีนะก็มันจะมีแบบลดราคาแล้วก็พยายามแลกกันด้วยนะสำหรับหินประทับในห้องเพิ่ม status ได้ค่อนข้างดีนะในการสลักอุปกรณ์เนี่ยปะเดี๋ยวนี้เราจะมาแนะนำกันว่าตั้งแต่หมวกถึง แหวนเนี่ยควรแบบหาออฟอะไรที่สำคัญสำคัญนะป่ะเดี๋ยวเราไปดูเลย มา เรามาดูในส่วนแรกก็คือหมวกนะหมวกก็จะเป็นนี่ที่ผมแนะนำให้หาก็จะเป็นในส่วนของกำลังกับว่องไวนี่จะเป็น2ออฟนี้เลยนะพยายามหา2ออฟนี้ละกันนะหลักๆเลยแต่ถ้าใครแบบ ยังไม่มีหินรีหรือว่ายังไม่มีหินไอ้พวกเนี้ยที่ยังแบบเนี่ยหา เขาเรียกว่าอะไรทรัพยากรยังไม่พร้อมที่จะรีหาก็คือแบบแนะนำถ้ารีได้อะไรก็ใช้ไปก่อนเลยก็ได้นะแต่ถ้าแบบแนะนำให้ดีสุดก็จะเป็นกำลังกับว่องไวในจุดของหมวก โอเคต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ ไหล่นะไหล่ก็ ตรงไหล่นี่ที่ผมแนะนำเลยก็คือเหมือนหมวกเลยนะก็จะเป็นในส่วนของกำลังกับว่องไวนะ2ออฟนี้ก็คือเป็นออฟที่บวก damage ทั้งคู่ก็ถือว่าเป็นออฟที่ควรหาอันดับแรกๆแต่ถ้าใครไม่มีก็ ไม่เป็นไรก็ถือว่ารีได้ออฟอะไรก็ใช้ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเราพอเรามีทรัพยากรเดี๋ยวเราค่อยมารีหาอีกทีหนึ่งก็ไม่เป็นไร ในส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเสื้อนะเสื้อที่เราควรหาก็จะเป็นในส่วนของ มันถือว่าหาได้หลายอย่างเลยนะก็คือพลังโจมตีก็ได้หรือจะเป็น damage ลึกก็ได้เนี่ยสองอันเนี้ยหรือจะเป็นถนัดล่าวิญญาณก็ได้เนี่ยประมาณ3อันเนี้ยนะถ้าใครได้ไหนก่อนก็ใช้นั้นไปก่อนแล้วกันนะแต่ถ้าให้ดีที่สุดก็จะเป็นในส่วนของ damage ลึก damage ลึกนี่คือดีสุดในส่วนของ การ สลักนะก็คือ damage ลึกแล้วก็พลังโจมตีแล้วก็ลองมาจะเป็นถนัดประลอง3อย่างนี้ ก็ไปรีหากันนะก็บอกเลยว่าเป็นในส่วนอีกส่วนหนึ่งที่เพิ่มพลังได้ดีเพิ่ม damage ลึกได้ดีด้วยเพราะ damage ลึกก็ค่อนข้างหายากอยู่ โอเคต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเข็มขัด เข็มขัด ที่เราจะแนะนำก็คือ นี่โบนัสค่าฟันเลยแล้วก็โบนัสสยบโบนัสค่าฟันกับโบนัสสยบทำอะไรได้โบนัสค่าฟันเนี่ยถ้าเลือดมอนเนี่ย ต่ำกว่า50เราจะทำ damage แรงขึ้น แต่ถ้าเป็น damage สยบเนี่ยถ้าเป้าหมายเลือด มากกว่า50เนี่ยเราจะทำ damage แรงขึ้นก็คือสลับกันคือ damage สยบเนี่ยถ้ามอนเลือดเหลือ5เลือดมากกว่า50จะทำ damage เพิ่มขึ้นแต่ถ้า damage ค่าฟันเนี่ยมอนเลือดต่ำกว่า50จะทำ damage แรงขึ้นก็ถือว่าเป็น ออฟที่ แบบทุกคนต้องหานะเพราะมันเป็นออฟที่ค่อนข้างดีนะถ้าเป็นแบบเนี่ย damage สยบเนี่ยถ้ามันจะ boost damage ต้นเกมได้เราได้ดีมาก damage เปิดอะไรเงี้ย damage เปิดเราจะแรงถ้าเรามี damage สยบเยอะก็แนะนำให้แบบรีหานะผมก็ รีไม่ออกจริงตรงนี้คือมันแบบตรงนี้คือมันมีหลายออฟจริงๆอะนะตรงเนี้ยในส่วนของเข็มขัดอะไรดิมีถนัดล่าต้านประลองคือแบบมันเยอะจริงๆอะคือมันรีไม่ออกอะถ้าใครรีได้แบบอะไรที่มันเป็นแบบ damage ก็ใช้ไปก่อนก็ได้นะเพราะมันรีค่อนข้างหายากนะเนี่ยแนะนำเป็นแบบ อันนี้ก็ได้ใช้ไปก่อนนะที่มันเป็นถ้าเรารีได้เนี่ยดาเพิ่ม damage ระยะไกลเพิ่ม damage ระยะประชิดเนี่ยตามอาชีพที่เราเล่นนะว่าเราเล่นตีไกลตีใกล้เนี่ยก็มันก็มีออฟที่หลากหลายอยู่แต่ที่แนะนำที่ดีที่สุดก็จะเป็น damage สยบกับ damage ค่าฟันที่ดีที่สุดนะอันอื่นถ้าใครรีอะไรได้ถ้ายังไม่มีหินรีก็ใช้ไปก่อนก็ได้นะก็ไม่ต้องรีบแต่อันนี้เราจะมาแนะนำแบบออฟที่ดีที่สุดที่เราควรหาโอเค ต่อมาในส่วนของปลอกแขนใช่ไหมปลอกแขนแนะนำที่ดีที่สุดก็คือ damage ลึกกับชำนาญธาตุทั้งหมดนี่นะสองอันนี้เลยก็คือดีที่สุดในส่วนของปลอกแขน ถ้าใครแบบ เล่นอาชีพแบบ one trick แบบเล่นอาชีพเดียวมาเลยถ้าแบบอาชีพนั้นแบบเป็นค้อนอะไรเงี้ยก็แบบ เชี่ยวชาญสายฟ้าก็ได้นะถ้าใครแบบรีได้อะไรเงี้ย ถ้าแบบดีที่สุดก็คือชำนาญธาตุทั้งหมดแหละคือมันบวกชำนาญธาตุทั้งหมดเลยแบบทำ damage แบบแรงขึ้นด้วยนะแบบบางอันที่แบบเป็นการ์ดจิ๋วชิงเงี้ยการ์ดอ้วนไฟอะไรเงี้ยที่มันบวกแบบ damage อะไรอะ damage ที่มันแบบไฟอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวผม คิดคำก่อน damage ไฟอะไรเงี้ยแล้วก็ damage แบบอะไรอะ damage ลับอะไรเงี้ยมันจะช่วยแบบบวกในส่วนของ damage การ์ดด้วยนะเอามาเติมตรงนั้นด้วยถ้าเป็นแบบบวกชำนาญธาตุทั้งหมดอะแต่ถ้าเราเลือกในส่วนของพวกแบบเชี่ยวชาญสายฟ้าเลยมันก็จะแบบบวกแบบแค่แบบค่าเดียวอะไรเงี้ยก็แนะนำให้เป็น damage ลึกกับชำนาญธาตุในส่วนของปลอกแขนก็เป็นออฟที่ดีสุดในส่วนของปลอกแขนละ โอเคต่อมาก็จะเป็นในส่วนของรองเท้ารองเท้านี่ผมยังไม่ได้สลักนะคือต้องหาอีกนิดนึงอะขาดอีก7ก้อนเองก็ยังไม่มี เดี๋ยวเราจะไปดู top เซิร์ฟให้ในส่วนของรองเท้าเดี๋ยวเราข้ามไปก่อนโอเคต่อมาในส่วนของสร้อยเราก็จะใช้เป็นอีกหินหนึ่งแล้วนะจะเป็นหินเครื่องประดับนี่เป็นหินอันนี้ก็อาจจะหายากกว่าหิน อุปกรณ์นิดหน่อยโอเคในส่วนของสร้อยใช่ไหมสร้อยเราก็จะใช้เป็นในส่วนของออฟ damage ลึกหรือว่าพลังโจมตี หรือว่าถนัดล่านี่3ออฟนี้นะหลักๆเลยคือ damage ลึกมาก่อนแล้วค่อย พลังโจมตีแล้วก็ถนัดล่าวิญญาณนะแบบความสำคัญรองลงมานะก็คือ damage ลึกเนี่ยควรหาแน่นอนมันเป็นอะไรที่เพิ่ม damage ให้เราได้ค่อนข้างดีแต่ถ้าใครรีได้ พลังโจมตีก็ใช้ไปก่อนก็ได้ไม่เสียหายถนัดล่าวิญญาณก็ได้ไม่เสียหายนะก็ถือว่าเป็นออฟที่ ดีเหมือนกันนะถ้าใครแบบยังไม่มีทรัพยากรในการรีก็แนะนำ ถ้ามีอะไรก็ใช้ไปก่อนสำหรับแบบที่มันเพิ่ม damage อ่ะมันก็ดีหมดแหละถ้าแบบเพิ่ม damage อะไรเงี้ยโอเค ต่อมาในส่วนของสร้อยเดี๋ยวเราข้ามไปก่อนเดี๋ยวเราไปดู top เซิร์ฟเอาเพราะผมยังไม่ได้สลัก ในส่วนของเครื่องรางก็ยังไม่ได้สลักมาเรามาดูในส่วนของแหวน เราดูส่วนของแหวนกันว่าเราแนะนำออฟอะไร ออฟที่แนะนำก็เหมือนเดิมเลยตรงนี้ก็จะเป็นกำลังแล้วก็ว่องไวนะ2ออฟนี้มันค่อนข้างที่จะดีมากเลยสำหรับในส่วนของตรงนี้นะ โอเคมาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรองเท้าแล้วก็ในส่วนของสร้อยแล้วก็เครื่องรางกัน3อันนี้ที่เรายังไม่ได้ประทับเดี๋ยวจะไปดูของ top เซิร์ฟนะว่า top เซิร์ฟเขาใช้อะไรกัน โอเคเราดูที่1เลยละกัน มาเราไปดูส่วนของรองเท้า อันนี้เห็นไหมจะเป็น damage สยบนะก็คือเป็นอะไรที่ดีแสดงว่าถ้ามี damage สยบเนี่ยมันก็จะมี damage ค่าฟันด้วยในนั้นก็อาจจะมีหลายออฟให้เลือกแต่ถ้ามี damage สยบกับ damage ค่าฟันเนี่ยผมก็จะแนะนำเป็นทั้งสองเลยถ้ารีออกอันไหนก็แนะนำใช้เป็นทั้งสองอันเลยก็เนี่ยแนะนำ damage สยบกับ damage ค่าฟันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดี โอเค ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของสร้อยใช่ไหม สร้อยก็จะใช้เป็น โอ้เป็นอัตรา เป็นอัตราทักษะเสริมอะไรเนี่ยไม่ใช่ดิอัตราโทสะข้างเสริมดิอ่านอย่างเงี้ยอัตราโทสะข้างเสริมนะก็จะเป็นผมไม่รู้เลยว่ามันมีออฟอะไรบ้างอ่ะผมไม่ได้สลักอ่ะแต่ผมคิดว่ามันจะมี buff ที่เรายังไม่เคยอ่านหรือว่ารู้จักนะเพราะมันไม่คุ้นเลยนะอัตราโทสะข้างเสริมอะไรเงี้ยผมไม่รู้มันทำอะไรได้ด้วยนะอันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปศึกษาอีกทีหนึ่งนะแต่ก็น่าจะแนะนำอันนี้นะเพราะว่า top เซิร์ฟเขาใช้กันนะอันเนี้ย ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเครื่องรางนะเครื่องรางก็ โอ้เหมือนกันเลยเป็นอัตราโทสะข้างเสริมก็อาจจะเป็น damage ช่วยในเริ่มเพิ่ม damage หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เราก็ต้องไปดูอีกทีนะในส่วนของตรงนี้จุดนี้ถ้าใครแบบรู้ก็สามารถอธิบาย ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะว่ามันคือค่าอะไรบวกอะไรอะไรเงี้ยเพิ่มในส่วนของอะไรอะไรก็มาแชร์ความรู้อะไรกันได้นะสำหรับในส่วนของอัตราโทสะเสริมข้างอะไรตรงเนี้ยนะว่ามันแบบทำอะไรได้โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของระบบสลักว่าเราควรแบบหาอะไรก่อนว่าออฟอะไรดีที่สุดนะก็ประมาณนี้เลยนะถ้าเพื่อนๆแบบอยากแนะนำหรืออยากเพิ่มเติมก็สามารถมาคอมเมนต์หรือว่าพูดคุยกันได้ว่าแบบ มีออฟที่ดีกว่าไหมหรือแบบ ควรหาอะไรเพิ่มเติมไหมอะไรไงก็มาแชร์ความรู้กันได้นะสำหรับใต้คอมเมนต์โอเคก็ประมาณนี้การสำหรับคลิปวันนี้ถ้าเพื่อนชอบคลิปวันนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย